ខ្ញុំសូមរៀបរាប់
ស្ងៀមរឹងអត់ចឹងអញ្ចឹងត្រូវប្រឹងរឹងប៉ឹងទោះបីជាច្រើននៅមិនលើអ្នកនាងស្នងតំណែងមកអីអញ្ចឹងក៏ពិតជាសំណែននៅលើហឹងបើគេមិនឲ្យតម្លៃរត់ជប់ព្រៃធ្វើជាសឹងបើជប់ទឹក4អំពើនៅលើឈើធ្វើជាត្រូវទាញទាញយើងរុញរុញយើងចាប់ចាប់យើងចាប់កុំបោះចោលក្តីសម័យមានតម្លៃដល់ថ្ងៃសត្វឈួតទៅមុខមិនបកក្រោយមិនមាន
ก็สวัสดีครับ สำหรับแฟนคลับ ใหม่ๆนะที่เข้ามาดูผมใน TikTok ใน Facebook Facebook ยังไม่มีนะครับตอนนี้ก็กำลังจะทำกลุ่มนะครับ กลุ่ม sky war TV นะครับก็ กำลังเร็วๆนี้นะก็จะทำกลุ่มขึ้นมานะกลุ่มเฉพาะของผม แล้วก็แฟนๆนะครับให้เข้ามา ช่วย Request นะครับ Request คำถาม นะ พูดคุยนะครับก็จะเปิดกลุ่มนะ สำหรับ ใครหลายๆคนนะที่อยากจะรู้จักผมมากขึ้นหรือ อยากจะรู้จักช่องมากขึ้นนะครับตั้งแต่ ตอนเนี้ย นะตั้งแต่ศูนย์ นะครับเคยเต็มร้อยมาก่อน แล้วก็ล้มนะครับจนเหลือศูนย์ก็เลยต้องมาทำใหม่ นะ ก็ไม่รู้มันจะล้มอีกไหมก็พยายามทำให้มันดีที่สุด นะครับเพราะว่าโทรศัพท์ของผมมันก็ไม่ได้ดีมาก ขนาดนั้นแต่ก็พยายามทำให้เต็มที่นะ ทุกคลิป ที่ผมทำนะครับใน YouTube นะผมทุ่มเท ผมทำเต็มที่ นะครับก็ผมทำสุดความสามารถของผม จะมีคนดูหรือไม่มีจะมีผู้ติดตามหรือไม่มีผมก็จะทำ เพราะมันคือความสุข มันไม่ใช่แค่ความสุขอย่างเดียวมันคือชีวิต ใช่ คนเรามีสิ่งที่ชอบ ผมก็มีสิ่งที่ชอบเหมือนกัน ผมชอบเล่นเกมผมยอมรับ ชอบเล่นเกมมากๆชอบที่จะทำอะไรที่มันเกี่ยวกับเกม หรือกิจกรรมอื่นอย่างเช่นอาหาร เดินเล่น ท่องเที่ยว นี่แหละคือสิ่งที่ผมชอบ และนี่แหละก็คือสิ่งที่ผมอยากจะถ่ายทอดให้คนดูว่าผมไปเจออะไรมาบ้าง ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ การดูการติดตามนะครับ4คนในTikTok แล้วก็อีก8คนใน YouTube นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามผมมาแล้วก็ดูผลงานผมนะ ถ้าใครที่ได้ดูก็ขอบคุณมากนะที่นี้นะครับที่อุตส่าห์ เจียดเวลามาดูช่องเล็กๆของผมนะครับ บางคนถามบอกเพื่ออะไร เพื่อตัวผม เพื่อความสุข ผมไม่รู้หรอกว่าใครจะคิดยังไงผมไม่รู้หรอกว่าผมจะต้องทำให้ใครถูกใจบ้าง ผมไม่รู้หรอกว่า จะถูกหรือผิด ผมไม่ได้คิดตรงนั้น ผมคิดแค่ว่าทำออกมาทำยังไงให้มันดี แค่นั้น ผมผิดพลาดมาเยอะ ผมก็เลยอยากจะทำอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันบ้าง แล้วก็ ผมล้มมา4รอบ ใช่4รอบติดกันเลย 4-5 รอบ มันก็อาจจะเสียศูนย์อยู่ เยอะอยู่ แล้วผมก็กำลังที่จะยืนขึ้นมาใหม่ณตอนนี้ณสถานการณ์แบบนี้ ผมล้ม หลายครั้งมาก จนบางครั้งก็รู้สึกท้อ รู้สึกเหนื่อย กับการที่ต้องมาเริ่มต้นใหม่ ทุกครั้ง มันต้องคิด ใช่ ต้องคิดวางแผนลงมือทำ นั่นแหละคือกระบวนการการทำงานของผม ไม่ว่า ผมพูดตรงนี้หรือ พูดหลังไมค์ก็จะเหมือนกัน คือสิ่งเดียวที่ผมจะทำ คือความสุข ผมอยากเห็นคนดูมีความสุขหัวเราะยิ้มชอบใจ ผมมีความสุข ที่ได้เห็นรอยยิ้มได้เห็น ความสนุก แล้วก็ได้บรรเทาทุกข์ ให้กับคนอื่นได้บ้างไม่มากก็น้อย ถึงแม้ว่าผมจะช่วยอะไรใครไม่ได้มากนักแต่ สิ่งที่ผมทำได้คือกำลังใจ ใช่ ที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็คือผมจะมาบอกว่าคลิปที่ผมทำไป4คลิป 4 คลิป 5 คลิปนั้น มันคือคลิปเก่าของผมที่อยู่ในช่อง sky war TV นั่นคือช่องของผมชื่อช่องของผม sky war TV 2021 ใช่นั่นคือช่องผม ชื่อช่องของผมไปติดตามกันได้นะฮะถ้าใครสนใจ วงเล็บถ้าใครสนใจก็ไปติดตามกันได้ถ้าไม่สนใจดูผ่านๆก็ได้ นะดูผ่านๆคอมเมนต์ผ่านๆไลค์ผ่านๆก็ได้ แค่นั้นผมก็ชื่นใจแล้ว หรือถ้ามากกว่านั้นติดตามผมก็ได้ นะครับ ไม่ได้ว่าไม่ได้บังคับไม่ได้อะไรเลยแค่แบบ คุณ กำลังใจเล็กๆน้อยๆอ่ะมันไม่ได้เงินก็จริงเว้ยแต่มันได้กำลังใจ คุณไลค์ผมผมมีกำลังใจหนึ่งกำลังใจแล้ว คุณดูคลิปผม กี่ครั้งก็ว่าไป ผมแค่นั้นผมก็มีความตั้งใจแล้ว คนดูจะกี่คนผมไม่รู้ ผมไม่ได้สนใจตรงนั้นแต่ขอให้มีจะมากจะน้อยก็ขอให้มีคนดู ไม่ว่าจะลงคลิปอะไรก็แล้วแต่ อย่างน้อย สักคลิปหนึ่งนะมีคนดู สักคลิปหนึ่งมีคนดูสักไม่ต้องมากหรอก ผมขอไม่ต้องมากหรอก10คนก็ยังดี10คน20คน50คนกำลังดีแค่นั้นก็พอแล้ว หรือถ้า มีคน เมตตาสงสารก็ ถ้าจะสนับสนุนก็ได้ ครับ เพราะตอนนี้ผมก็เพิ่งจะสร้างตัว ตั้งตัว ด้วยสถานการณ์แบบนี้ด้วยอะไรแบบนี้ ผมล้มเจ็บมาก ผมเคยทำงานดีๆขายของ ใช่ ได้เงินครั้งละ1,000 กว่าบาท แต่ก่อนนะเมื่อก่อนยุคประยุทธ์เนี่ยก่อนยุคประยุทธ์เนี่ยจะมาปกครองเนี่ยผมได้เงินดีมาก แต่ด้วยสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไปด้วยการเมืองด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่ผมไม่อยากจะกล่าวถึงเลย แต่สุดท้ายมันก็โยงกันอยู่ดี มันเป็นองค์ประกอบ ที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันไม่ใช่ ส่วนประกอบ ผมพูดกี่นาทีผมไม่ได้นับหรอกว่าจะพูดกี่นาทีแต่ว่าที่ผมมาแถลงตรงนี้ก็เพราะว่า ผมเครียด ใช่ผมเพิ่งจะ ทำมันได้ไม่นานก็ล่มแล้ว ด้วยรหัสเฟซของผมที่มันอยู่ๆก็บอกว่า รหัสของคุณหมดอายุการใช้งานควรจะเปลี่ยนรหัสใหม่ ทั้งเกมผมทั้งเฟซผม ช่อง TikTok ของผมก็หายไปกับรหัสเก่า ผมโคตรเสียใจเลยเว้ยจริงๆ ผมโคตรเสียใจเลยโคตรแบบ มันทรมานเว้ยคือแบบ ผมรู้ว่าบางคนอาจจะหนักกว่าผมใช่แต่สำหรับผมตอนนี้คือผมหนักมากๆทั้งชีวิตผมอยู่ในนั้นอะ จริงๆ ผมอยู่ในนั้นอะทั้งชีวิตอะ เพราะอะไรอะสังคมโลกภายนอกอะ เราก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันไม่ได้ สวยขนาดนั้นไม่ได้ สีชมพูขนาดนั้น มันออกจะเทาๆออกดำด้วยซ้ำ โลกความเป็นจริงอะ มันโหดร้าย กว่าโลกในอินเทอร์เน็ตหรืออาจจะหนักกว่า ก็ได้ ผมไม่รู้ว่าโลกอินเทอร์เน็ตมันจะหนักหรือเบาแต่ เชื่อได้ว่ามันมีเบาก็ต้องมีหนัก ใช่ มีดีแล้วก็ไม่ดี ซึ่งผมก็โดนมา เยอะ แล้วตอนเนี้ยคอนเทนต์ที่ผมคิดไว้อะมันก็พังทลายไปกับ เฟซเก่าผมแล้วก็รหัส TikTok ผม รหัสเก่าแล้ว ผมก็ยังกำลังคิดอยู่ว่าผมจะทำคอนเทนต์อะไร มีคอมเมนต์หนึ่ง ใช่มีคอมเมนต์หนึ่งเว้ย ในคลิป ของผมที่ลงไป เพื่อ เขาถามผมว่าเพื่อ มีคนดู มีคนติดตาม มีคนกดใจ เพื่อให้กำลังใจเรา มีคน ให้แรงผลักดัน มีคนให้กำลังใจ ที่ผมทำคือแค่นั้น เงินจะได้ไม่ได้ไม่สำคัญเว้ยสำคัญที่ใจอ่ะ ใจกับความรู้สึกเนี่ยสำคัญมาก ใช่ ผมพูดอ่ะมันอาจจะไม่มีความหมายหรอกสำหรับใครบางคนอ่ะ แต่สำหรับผมอะแม่งคือทั้งชีวิตของผมคือหายมาลายสิ้นไปกับ แค่รหัสเฟซรหัสเดียว ผมก็ไม่รู้ผมจะพูดอะไรต่อ กำลังคิดคอนเทนต์อยู่ว่า จะแถลงกับเกี่ยวกับคอนเทนต์อะไรดีหลักๆแล้วมีเกมแน่นอนใช่ มีเกมนะอาจจะไม่เอา Call of Duty ก็ Marvel Super War ที่จะทำ หรืออาจจะเป็น ROV ที่ทำแล้วก็ Minecraft อันนี้ที่ทำหลักๆส่วนคอนเทนต์เสริมก็อาจจะเป็น กินข้าว ใช่กินข้าวแล้วก็ ประสบการณ์ชีวิต ก็จะเห็นหน้าอย่างนี้แหละเห็นหน้า อะไรไงมัสคอตก็อย่างเงี้ย เห็นหน้ามัสคอตแบบนี้แหละ ใช่ ก็จะ พยายามทำให้เต็มที่นะครับกับทุกคลิป กับทุกโอกาสที่มอบให้ ก็อย่างน้อยผมก็ยังมีโอกาสแก้ตัวที่ได้ทำใหม่ ทั้งเฟซทั้งเกมทั้งอะไรก็ถือว่าโอกาสก็มาหาผมแล้ว ไม่ว่ามันจะยากหรือง่ายผมก็จะ พิสูจน์ต่อไปว่า มันดีหรือไม่ดี ผมไม่ได้สนใจว่าคนจะมองผมว่าเป็นยังไงแต่ผมเป็นตัวเอง แค่นั้นก็พอ ผมอาจจะดูพูดไม่รู้เรื่องแต่ว่า จะเป็นนับภาษาอะไรกับคนที่ไม่ได้สมบูรณ์นะเหมือนคนทั่วไป ใช่ ไม่ได้สมบูรณ์ 100% ขาดขาดเกินเกิน บางทีก็ท้อบางทีก็เหนื่อย แต่ก่อนผมเรียนนะ ใช่แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้เรียนแล้ว ด้วยร่างกายของผมที่มันไม่ได้เอื้ออำนวยต่อการ เดินเรียนมากเท่าไหร่นัก ผมรู้แหละว่าภายนอกผมอาจจะดูแข็งแรงแข็งแกร่งแต่ภายในของผมมัน ข้างในผมอ่ะมันใช้จน ชนิดที่แบบว่ามันไม่ไหวแล้วมันไปต่อไม่ไหวแล้วจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ผมอ่ะ สิ่งสุดท้ายในชีวิตผมคืออยากจะทำสักสิ่งสักอย่างหนึ่งให้เป็นชิ้นเป็นอัน ไม่ว่ามันจะดีหรือร้ายแต่ผมก็จะทำมัน ให้เต็มที่ให้มันออกมาดีที่สุดเท่าที่ผมทำได้ แค่นั้นแหละที่ผมต้องการเพราะชีวิตคนเราน่ะมันสั้น <sighs> กว่าจะเกิดได้นะมันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกคุณผู้ชม ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าผมจะตายเมื่อไหร่ เพราะโรคที่ผมเป็นน่ะ มันเป็นกรรมพันธุ์ หมอเคยบอกกับผมว่าผมจะมีอายุอยู่ได้แค่15ใช่ แต่ตอนนี้ผมอายุ20 21แล้ว ผมอยู่มาไกลมากๆไกลเกินกว่าที่จะเดินหันหลังกลับ มากๆเลย เขาบอกว่า ทุกๆวันคือวันใหม่ มันก็จริงทุกวันคือวันใหม่ให้เราแก้ไขตัวเองเสมอ ปัจจุบัน ก็คืออนาคต อนาคตก็คือปัจจุบัน ที่เป็นอยู่ เราจะทำอนาคตยังไงให้มันดีก็นี่แหละดูปัจจุบันนี่แหละไม่ต้องไปดูที่ไหนไกลเลย ก็ขอบคุณครับที่ฟังมาถึงขนาดนี้ รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ ฟังไปเถอะนะ อย่างน้อยขอให้มีคนดูก็พอนะครับ ผมก็พูดมา14นาทีแล้วก็ ขอบคุณ นะครับสำหรับแฟนๆของผมที่มี4คน นะครับแล้วก็ ผู้ติดตามผมใน YouTube อีก8คน ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามผมมาได้ขนาดนี้ก็ โอ้สุดยอดละนะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม ยังไงก็ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจใน TikTok แล้วก็ Facebook Facebook ไม่มีมี YouTube นะ ขอบคุณครับ บาย